แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดภายใต้การทำงานฤดูกาลที่ 2 ของกุนซือเอริก เทนฮากนับถอยหลัง 5 เกมสุดท้ายในพรีเมียร์ลีก โดยเริ่มต้นจากเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นเกมแรก กับคิวเปิดโรงละครแห่งความฝัน รับมือเบิร์นลี่เดิมพันของปีศาจแดงไม่มีอะไรไปมากกว่าทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในเกมที่เหลือ เพราะประตูกลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนั้นถูกปิดตายไปแล้วครับ เหลือก็เพียงการทำงานให้เต็มที่เพื่อไม่ให้จบฤดูกาลน่าเกลียดไปมากกว่านี้ แต่สำหรับเอริก เทนฮากดูเหมือนเขาจะยังคงคอนเซปต์ความเชื่อมั่นอันสูงลิ่วอย่างหนึ่งไว้อย่างสม่ำเสมอ นั่นคือความเชื่อมั่นที่เขาระบุว่า หากผู้เล่นกลับมาอยู่ครบครันพร้อมหน้าพร้อมตา เขาและลูกทีมมีศักยภาพที่สามารถท้าทายพื้นที่ท็อปโฟร์ได้สบายๆ ซึ่งบริบทที่เขาพยายามสื่อถึงก็คือ มันไม่เกิดขึ้นในซีซั่นนี้แล้ว แต่ซีซั่นต่อไปมันจะเป็นเช่นนั้นแน่นอน พร้อมทั้งกล่าวว่า และเราสามารถจะเข้าใกล้อันดับ 1 หรือ 2 ได้ด้วย หากว่าเรามีการลงตลาดซื้อขายนักเตะที่ดีพอ เพราะเราจำเป็นต้องเสริมแกร่งทีมในตำแหน่งที่สำคัญและขณะเดียวกันก็ต้องเสริมขุมกำลังเชิงลึกให้ทัดเทียมกันด้วย จุดนี้ก็เหมือนเป็นการส่งนัยยะอย่างน้อย 2 ประการออกมา อย่างแรกเลยก็คือ ดูเหมือนตัวเอริก เทนฮากมีความมั่นใจมากๆว่าเขาจะได้ทำทีมปีศาจแดงต่อไปในซีซั่นหน้านำไปสู่นัยยะอย่างที่ 2 ก็คือ การส่งสัญญาณไปยังฝ่ายบริหารใหม่ให้เตรียมความพร้อม การลงตลาดนักเตะช่วงกลางปีนี้ให้ดีๆ เพราะมันสามารถเป็นจุดเปลี่ยนชี้อนาคตหลังจากนี้ทั้งของสโมสรเองและของตัวเอริก เทนฮากได้ด้วย ขณะเดียวกันก่อนเกมเมื่อคืนนี้ตัวของเอริก เทนฮากยังได้ส่งข้อความตรงถึงแฮร์รี่ แม็กไกวร์ในรูปแบบของการชื่นชมที่เขาพิสูจน์ตัวเองกลับมาเล่นได้อย่างแข็งแกร่ง และเป็นตัวแปรสำคัญ ช่วยเกมรับในยามที่ตัวหลักๆอื่นๆเจ็บไปกุนซือชาวดัตช์ระบุว่า ผมคิดว่าแฮร์รี่มีพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างมากใน 2 ฤดูกาลที่ผมมาถึงที่นี่ ตอนนี้เขากลายเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นและความกระตือรือร้น การยกระดับของเขาช่วยขับเคลื่อนทีมไปข้างหน้า เขาเหมือนสวิตช์เกมของทีม ไม่ว่าจะในเกมรับหรือการพาบอลไปข้างหน้า เขายังสามารถทำประตูได้ เขาสามารถทำทุกอย่างได้ในช่วงเวลาที่เป็นของเขา เป็นสิ่งที่คุณย่อมคาดหวังจากเซนเตอร์ของคุณ นอกจากนี้เอริก เทนฮากก็ยังได้อธิบายความรู้สึกถึงการใช้งานแฮร์รี่ แม็กไกวร์เข้าคู่กับเซนเตอร์อย่างคาเซมิโร่ว่ามันยอดเยี่ยมมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคนคนนั้นคือคาเซมิโร่เขาเล่นกับบอลได้อย่างยอดเยี่ยม มีการหาตำแหน่งที่เหมาะสมอยู่เสมอ รวมทั้งการตัดสินใจในการเล่นเวลามีบอลในการครอบครอง ทุกคนล้วนเห็นว่าคาเซมิโร่ยอดเยี่ยมแค่ไหน และเขามีส่วนอย่างมากในการช่วยพัฒนาเกมของเรา ข้ามไปดูในส่วนของเกมเมื่อคืนนี้ไลน์อัพ 11 ตัวจริงของปีศาจแดงไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่ตำแหน่งเดียวจากเกมล่าสุด โดยเอริก เทนฮากยึดคงหลักยกชุดมาตั้งแต่โอนาน่า วานบิซาก้า คาเซมิโร่ ดาโล แม็กไกวร์ ไมนู เอริกเซน อันโตนี บลูโน่ กานาโช และฮอยลุน ส่วนมานั่งสำรองหนึ่งชื่อคือข่าวดี นั่นคือการกลับมาของเมสันเมาส์ซึ่งก็ถือเป็นชื่อที่เปลี่ยนแปลงแค่ชื่อเดียวด้วยจากเกมล่าสุด เพราะสำรองที่เหลือก็ยกชุดมาจากเกมนัดล่าสุดเช่นเดียวกัน ไฮไลท์ที่ผู้คนสนใจก็ย่อมหนีไม่พ้นการไร้เงามาคัส แรชฟอร์ดเป็นเกมที่ 2 ติดต่อกัน ซึ่งเคสนี้ถ้าอิงตามเหตุผลแล้วก็ไม่ใช่เรื่องปัญหาอะไรมากไปกว่าเพราะแรชฟอร์ดยังไม่อยู่ในสภาพร่างกายที่สมบูรณ์พอจะถูกส่งลงเล่นทำให้ไม่มีชื่อกับทีมนั่นเองครับ ส่วนเอริก เทนฮากเองก็บอกเพียงแค่ว่าไม่ว่าใครก็ตามที่ถูกเลือกให้ลงสนาม มันมีความสำคัญอย่างเดียวก็คือการที่พวกเขาต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด รวมถึงบางบทบาทที่ไม่อาจใช้ตำแหน่งการเล่นธรรมชาติของตนเอง เช่นคาเซมิโร่ที่ไม่ใช่เซนเตอร์อาชีพ แต่เขาก็เติมเต็มให้ทีมได้ดี อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ เข้ากับแฮร์รี่มอบประสบการณ์และความเป็นผู้นำสอดรับกับมาตรฐานการนำที่บรูโน่ เฟร์นันเดสทำให้เห็นเกมแล้วเกมเล่าไปดูในส่วนของเกมต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดค่อนข้างเหนือกว่าอย่างชัดเจนโดยเฉพาะช่วง 20 นาทีแรกที่ทีมของเอริก เทนฮากสร้างโอกาสเข้าทำได้มากถึง 6 ครั้งโดยที่เบิร์นลี่มีโอกาสยิงแค่เพียงครั้งเดียวเท่านั้นเกมบุกของปีศาจแดงส่วนใหญ่จะเป็นฝั่งซ้ายที่กานาโชนะครับค่อนข้างมีวิธีการเล่นเลี้ยงกินตัวคุกคามกองหลังคู่แข่งได้มากที่สุดแต่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เกมที่ง่ายสักเท่าไหร่ยิ่งพอหลังผ่าน 20 นาทีครึ่งแรกไปเบิร์นลี่ก็เริ่มคลำทางตั้งเกมของตัวเองได้และเริ่มพลิกไปเป็นฝ่ายที่ได้เล่นกับบอลมากขึ้นบนแนวทางการครองบอลที่แน่นอนมากขึ้นทำให้แมนยูไนเต็ดก็เริ่มตึงเครียดกันขึ้นมาเพราะต้องเริ่มเป็นฝ่ายที่ต้องวิ่งหาลูกบอลกันมากขึ้นหลังผ่าน 20 นาทีเป็นต้นมาเบอร์ลี่สามารถหาโอกาสเข้าทำได้เยอะขึ้นมาเป็น 7 ครั้งและหลายครั้งก็ถือว่าได้ลุ้นน่ากลัวแต่ปีศาจแดงก็ยังรักษาสกอร์ไว้ได้ก็พอได้เซฟของโอนาน่ามาช่วยเอาไว้อย่างน้อยก็ 4-5 ครั้งจังๆครึ่งแรกจบที่สกอร์ 0-0 โดยภาพรวมเหมือนแบ่งกันเล่นดีคนละครึ่งนั่นคือปีศาจแดงดีกว่าในช่วง 20 นาทีแรกก่อนที่เบอร์ลี่จะยกระดับขึ้นมาสู้ได้ดีในอีก 25 นาทีหลังแต่ความแตกต่างชัดเจนก็คือโอกาสเข้าทำของเบอร์ลี่ค่อนข้างคุกคามอังเดโอนาน่าได้มากกว่าโอกาสที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกขึ้นไปสร้างจังหวะเข้าทำที่ไม่เฉียบคมจากโอกาสยิง 12 ครั้งที่ตรงกรอบแค่เพียง 2 ครั้งเท่านั้นครับขณะที่ครึ่งหลังเกมมีการเปิดแลกกันมากขึ้นแต่ทั้งสองฝ่ายก็ยังมีปัญหาในเรื่องการจบจังหวะสุดท้ายที่ขัดขัดกันเกินโดยฝั่งปีศาจแดงยังคงใช้โอกาสเปลืองไม่ต่างจากครึ่งแรกกันมากนักโดยเฉพาะอเลฮันโด กานาโชที่เล่นได้น้ำได้เหนือดีแล้วเพียงแต่จังหวะสุดท้ายไม่ได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องพอถึงช่วงนาที 65 เทนฮากแก้เกมด้วยการส่งทั้งแม็กทูมิเน่และอามาเดียโลลงมาแทนไมนูและลาสมุนฮอยลุนโดยในรายของฮอยลุนต้องบอกว่าเป็นเกมที่ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่นะครับเพราะตลอดเวลา 1 ชั่วโมงในสนามเขาไม่ได้มีโอกาสสับไกลเลยแม้แต่เพียงครั้งเดียวเป็นเหตุผลที่ทำให้เทนฮากส่งแม็กทูมิเน่ลงมากระทั่งนาที 79 เบอร์ลี่ก่อความผิดพลาดง่ายๆโดยการจ่ายบอลไม่ระมัดระวังส่งให้อันโตนี่ที่อ่านสถานการณ์อยู่ตลอดเวลาวิ่งโฉบฉกบอลจากเกือบกลางสนามจนหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงประตูด้วยซ้ายบอลเลียดเข้ามุมเสาเป็นประตูนำ 1-0 และถือเป็นประตูแรกในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ของอันโตนี่ไปพร้อมกันในตัวครับแต่ปีศาจแดงก็ไม่สามารถรักษาสกอร์นำได้นานเพราะนาที 87 ความผิดพลาดจากกาเซมิโร่ที่หม่งคืนไม่ดีกลายเป็นอังเดลนาน่าที่ออกมาตัดไม่โดนบอลแต่ไปโดนคนส่งให้เบอร์ลี่ก็ไม่ได้ลูกที่จุดโทษและนำไปสู่การตีเสมอ 1-1 จากนั้นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแม็กโทมิเน่ก็ถูกถอดออกไปจากอาการบาดเจ็บเป็นโอกาสให้เมสันเมาส์ลงมาแทนในช่วงเวลาที่เหลือสุดท้ายก็ทำอะไรกันไม่ได้เพิ่มเติมนะครับและแบ่งกันไปทีมละ1คะแนนซึ่งก็ไม่เป็นผลดีต่อแมนยูไนเต็ดมากนักเนื่องจากนิวคาสเซิลที่ลงแข่งในเวลาเดียวกันสามารถเก็บ3คะแนนทำให้สาลิกาดงไล่จีปีศาจแดงมาห่างกันแค่1คะแนนเท่านั้นในพื้นที่อันดับ6และ7สำหรับเอริก เทนฮาก 9 เกมลีกหลังสุดเขาพาทีมชนะได้แค่2นัดที่เหลือคือเสมอ4และแพ้3มากกว่านั้นคือการเสียไป17ประตูใน9เกมดังกล่าวซึ่งก็กลายไปเป็นไฮไลท์ที่สื่อหยิบมาตั้งคำถามกันอีกครั้งว่าสรุปแล้วไหวไหมกับโค้ชคนนี้ แต่ว่าถ้ามองให้ดีใน 2 เกมหลังสุดการขาดผู้เล่นคนหนึ่งไปกลายเป็นว่าเราได้เห็นสัญญาณที่ดีจากการเล่นของทีมเทนฮากนะครับดังจะเห็นว่ากระบวนการขึ้นบอลดูราบลื่นไม่ติดขัดมากอย่างที่ผ่านมานอกจากนั้นคือการไม่เสีย turnover ในพื้นที่ยุทธศาสตร์ซึ่งนำไปสู่การสวนกลับของคู่แข่งมากอย่างแต่ก่อนกับความลื่นไหลในการลำเลียงบอลไปสู่พื้นที่ที่จะทำให้ตัวเองได้มีโอกาสจบก็ดูจะทำกันได้ดีมากขึ้นอย่างชัดเจนใน 2 เกมหลังจบเกมนี้บรูโน่ เฟอร์นันเดสถูกเลือกให้เป็น Man of the Match พร้อมทั้งการจารึกสถิติเป็นผู้เล่นที่สร้างโอกาสเข้าทำในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ขึ้นหลักร้อยครั้งเป็นคนแรกโดยเกมกับเบิร์นลี่เมื่อคืนเขาก็สร้างโอกาสเข้าทำไปมากที่สุดที่ 9 ครั้งครับส่วนอีกคนที่น่าชื่นชมไม่แพ้บรูโน่ เฟอร์นันเดสก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่มีช็อตอ่านเกมสกัดบอลได้หลากหลายครั้งเป็นอีกคนที่ยกระดับการเล่นของตนเองขึ้นมาจนมี Impact ช่วยทีมได้อย่างชัดเจนเหมือนกับบรูโน่ เฟอร์นันเดสจริงๆเกมนี้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดไม่ได้ถือว่าเล่นแย่นะครับพวกเขามีความลื่นไหลในการลำเลียงบอลเข้าทำได้ตลอดทั้งเกมขาดแต่เพียงว่าความเฉียบขาดในพื้นที่สุดท้ายพวกเขาทิ้งขว้างโอกาสไปเยอะมากๆทำให้เกมมันเลยออกมาดูเคร่งเครียดอยู่ตลอดส่วนความคิดเห็นหลังจบเกมเอริก เทนฮากบอกว่าเราเริ่มเกมกันได้แข็งแกร่งและเรามีโอกาสมากมายในช่วงนั้นทว่าต่อมาเราเสียการควบคุมเกมไปใน part หลังของครึ่งแรกส่วนครึ่งหลังเป็นของเรามากกว่าเราอยู่ในตำแหน่งที่จะเอาชนะเกมได้แล้วแต่สุดท้ายเราก็โยนมันทิ้งไปซึ่งมันน่าหงุดหงิดแน่นอนมันไม่ควรเกิดขึ้นการทำให้ตัวเองอยู่ในจุดที่ยากลำบากทั้งที่หลายช่วงเราก็ทำได้ดีกว่าชัดเจนเราควรต้องมี3คะแนนและเก็บ clean sheet แต่ก็อย่างที่ผมบอกสุดท้ายเราก็โยนมันทิ้งไปเอริก เทนฮากดูจะหัวเสียกับผลลัพธ์ไม่น้อยนะครับเพราะเขายังได้บอกต่อด้วยว่าเราควรต้องมองตัวเองในกระจกเพราะเราก่อความผิดพลาดขึ้นมาเองมันคือสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบพวกเขาควรต้องตระหนักว่ามันมีความหมายอย่างไรต่อทางนักเตะและตัวผู้จัดการทีมนอกจากนี้เทนฮากก็ไม่ลืมที่จะสวดมาตรฐานการทำหน้าที่ของกรรมการโดยเฉพาะจังหวะที่กานาโชลากเข้าเขตโทษและโดนคู่แข่งสัมผัสที่ขาล้มลงไปกับจังหวะที่อันโตนี่ยิงแล้วบอลไปโดนมือคู่แข่งในกรอบเขตโทษซึ่งจังหวะหลังนี้เทนฮากถึงขั้นเอาไปเปรียบเทียบกับมาตรฐานลูกที่วานบิซาก้าโดนจับจุดโทษจากแฮนด์บอลในลักษณะคล้ายกันในเกม FA ครับที่เจอกับโคเวนทรีซิตี้ซึ่งตัวเทนฮากระบุชัดเจนเลยว่าถ้าลูกนั้นเป็นจุดโทษได้แล้วทำไมลูกนี้ของอันโตนี่ถึงจะเป็นจุดโทษไม่ได้บ้างโดยเทนฮากได้กล่าวว่าเราไม่มีโชคดวงเข้าข้างเกี่ยวกับการตัดสินบ้างเลยในอาทิตย์หลังๆมันนี้เราเสียจุดโทษไปหลายครั้งและอย่างที่เห็นคือถ้าจังหวะวานบิซาก้าเป็นจุดโทษได้แล้วทำไมจังหวะของเราในเกมคืนนี้จากอันโตนี่ถึงไม่ใช่มาตรฐานเดียวกันนี่ผมยังไม่นับจังหวะกานาโชโดยซ้ำที่ควรต้องได้ผู้ตัดสินควรมีความรับผิดชอบมากกว่านี้โดยเฉพาะกับเกมการแข่งขันในระดับนี้แล้วด้วยนับจากนี้ไปเท่ากับปีศาจแดงเหลือโปรแกรมเกมลีกอีก 4 นัดเท่านั้นนะครับแบ่งเป็นเกมเยือนและเหย้าอย่างละ 2 นัดเริ่มจากเกมต่อไปเยือนคริสตัลพาเลซแล้วกลับมาเล่นในบ้าน 2 นัดติดเจอกับอาร์เซนอลและนิวคาสเซิลก่อนปิดซีซั่นด้วยการไปเยือนไบรตัน 4 เกมกับ 12 คะแนนเต็มสุดท้ายของฤดูกาลให้เก็บเกี่ยวแล้วจากนั้นก็จะเป็นการเตรียมพลเล่นนัดชิง FA ครับที่เวมบลีย์ฤดูกาลที่ยาวนานในแง่ความรู้สึกของแฟนบอลปีศาจแดงก็จะสิ้นสุดลงเสียทีอีกไม่นานแล้วนะครับ